โอเคครับกราบสวัสดีท่านด้วยนะวันนี้อยู่กับช่อง Kaizoku_CH วันนี้ผมจะมาทำการเอาชีวิตรอด EP 2 ของการเอาชีวิตรอดขวดแก้วนะครับ ซึ่งก็ต้องขอโทษนะครับที่ผมหายไปนานพอดีผมต้องไปแข่ง วิชาการที่ต่างจังหวัดนะครับ โอเคก็เดี๋ยวเราจะลงไปขุดเหมืองกันต่อเลยนะครับ ชิบุยและท่อนหมด เดี๋ยวขอตัวไปเอาท่อนแป๊บนึงนะท่านผู้ชมนะ
A few moments later.
จากนั้นก็ เดี๋ยวนะเหล็ก ต้องกดผิดอัน เหล็ก เชือกใส่นี้ แล้วก็นี้ เอ้ยไม่ใช่ตรงนี้ นี่ปึ๊บปึ๊บโอเคแล้วก็รอเหล็กหลอมเสร็จแล้วชมนะระหว่างนี้เราจะลงไปขุดแร่กัน ดูกันว่าจะมีแร่อะไรมากมายหรือเปล่า แล้วตอนนี้ตอนกลางวันละ เป้าหมายของผมในตอนนี้ก็คือการที่จะ ไปสำรวจเกาะอื่นนอกจากเกาะของตัวเองนะครับซึ่งก็คือเกาะตรงนั้นเลยครับจะเป็นเกาะที่เหล่าสัตว์นก สัตว์เล็กสัตว์น้อยจะใหญ่อยู่ ทุยพูดเลยต้นพูดอะไรวะเนี่ย
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่
จะเป็นเกาะที่สัตว์เล็กสัตว์ใหญ่อยู่กันนะไม่ว่าจะเป็นวัวไก่หมูเห็ดแล้วก็สิ่งมีชีวิตต่างๆนะครับเคยเพื่อเป็นการเราใช้เดี๋ยวไปขุดแร่กันเลยนะ นี่ขุดแร่จนจะกลายเป็นมนุษย์ถ้ำอยู่แล้ว นี่ไงเหล็กอยู่บนเพดานเยอะเลยเนี่ย นะปักทอดให้สว่างหน่อย ชึบ ชึบ เล่นไปเล่นมาผมรู้สึกตาลายนะท่านผู้ชมนะ ถ้าเสียงผมแปลกๆไปก็ต้องขอโทษด้วยนะพอดีผมป่วยอยู่นั่นนึงนะ โอเค เดี๋ยวขุดตรงไปกันเลย ไม่รู้อะไรทำให้ผมคิดว่าผมอยากกลับไปตรงที่เราขุดเจอลาวากันใน part ที่แล้วน่าจะอยู่นะ ไม่รู้สิตามทฤษฎีแล้วตามที่ผมคิดก็คือที่ไหนมีลาวาที่นั่นต้องมีเพชรแน่นอน ปักท็อตวนมาที่เดิมอีกแล้วเนี่ยเฮ้ย diamond เย้ diamond diamond เช่ diamond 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 เย้ diamond ขุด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  ไม่ตายเถอะ diamond อยู่ใต้ตีนจะไม่รู้ตัว เดี๋ยวเราคุมมันไม่ได้ ผมลืมไปท่านผู้ชมมันต้องมีที่ขุดเหล็ก โอ้ไอเซนทำไมมันควายขนาดนี้วะ เชียรอก่อนเถอะ อุตส่าห์เจอเพชรไอ้ตายเถอะวะ ไอ้เหล็กอีกแล้วเหรอ อู้เหล็กบนหัวเต็มเลย เอามาหน่อยสิจะได้ไปคราฟชุดเกราะ ปรับได้ไปละ
A few moments later.
แล้วไปทางไหนแล้วทีนี้เอาวุธกลับมาที่เดิมแล้ว เอายังไงทีนี้ จำทางกลับไว้ได้โฮลิเชดทางนี้ไหม มามันก็วนกลับมาที่เดิม ชิดหายแล้ว ไปทางไหนเราทีนี้ จ่าครบจริงไง ไอ้เพชรเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้ นะ ทาง ไม่ใช่ทางนี้ ผม ชิบหายผมขออนุญาตหาทางกลับบ้านไปเลยนะผู้ชมนะ
A few moments later.
ประเด็นคือเหมืองทางลงยิ่งกว่าเหมืองใหญ่อีกให้ตายเถอะ ไหนทางเอ้ยเหล็ก ว้าวเหล็กได้ไปแล้ว แล้วก็ลองอีกทีนึง โอเคเราจะลองมาคราฟชุดเกราะกัน ได้เท่านี้ใส่ไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวผมจะต้องคราฟถัง เราจะมาขุดดินกันก่อนนะโยมนะ ถามว่าขุดดินเราไปทำอะไร เราไปต่อทางครับ ลงไปขุดดินในเมืองดีกว่า ผมว่าจะไม่ลงนะ ลืมไป หินที่เราขุดมันเป็นชั้นไอ้นี่เลยนี่หว่า เราต้องขุดดินจากชั้นบนสินะ ตอนนี้เราไปสำรวจเกาะไม้กันก่อน ก่อนไปขอสักที แล้วก็ ชึบ ชึบ ชึบ
A few moments later.
โอเคแล้วก็มาถึงแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวขั้นแรก เราไปดูวัวก่อนเลย มาถึงแล้วจ้าน้องวัว จ้าอีจ๋า กูจะมืดแล้วเหรอ นั่นคือที่เราเป็นมนุษย์ถ้ำเลยแล้วกัน ง่ายๆคือลงไปขุดเหมืองทั้งคืนนี่แหละ โอเค วัวเกิด ต้องปิดทาง บล็อกทางไว้ แกะก็เกิด ชิดดูดอะไรกันครับเนี่ย เดี๋ยวนะ ถ้าจะไม่ผิดเหมือนในกระเป๋าในหีบอยู่นี่เนี่ย นี่ไงฟาง แต่ก่อนอื่นนะ เราต้องคิดไม่ออกเลยจะหาไม้ได้จากไหน ผมขอเลี้ยงแกะก่อนแล้วกัน ผมต้องการแกะมากๆ ผสมพันธุ์กันเลย เกิดลูกไม้ใช้เยอะๆ วัวแกก็ด้วย นี่ไปซะ ผสมพันธุ์กันซะ แล้วก็อยู่แต่ในนี้ครับไปไหน คนบ้าอะไรคุยกับวัว แต่จะว่าไปใน Minecraft ก็มีคนบ้าที่คุยกับไก่นะ อย่าไปได้เอ่ยชื่อนะท่านผู้ชม
ฟังแล้วกูงงนะ มึงรู้ไหมนี่
เดี๋ยวนะ เสร็จยัง เสร็จแล้วแหละ นี่ไงเสร็จแล้ว 14 ก็ใช่นะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตค้าชุดก่อน ความปลอดภัยมาอันดับหนึ่ง มีทอง2ก้อนเลยเหรอ ครับทอง เรามีหินอยู่นี่นะ หิน เดี๋ยวรู้สึกในสมองตอนนี้ผมวุ่นวายมาก เดี๋ยวต้องกันไม่ให้พวกแกะออกมาข้างนอก เอาตกอีกแล้ว เดินเงอะงะ เอาตกอีกแล้ว เอาเงอะงะจัดเลย ให้ตายเถอะวะ แล้วก็ปิดไว้ ไม่ได้ลูกแกะมันออกไม่ได้ปิดทั้งสองช่องดีแหละ จากนั้นเราก็ขยายไป3 ต่อ 3แล้วกัน โอเคท่านผู้ชมผมก็ทำเสร็จแล้วนะถ้ามาดูเย็นๆหน่อยก็ต้องขอโทษด้วยนะท่านผู้ชมนะ จากนั้นเราก็วางบล็อกหินปิดไปเลย นี่ปิดไป ชึบชึบชึบ ชึบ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 เดี๋ยวจะเอาหินไปคราฟรั้วกัน มันไม่เชิงว่ารั้วมันเรียกว่าอะไรเดียว แล้วก็ปิดไว้ เดี๋ยวพวกนี้ออกไปไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ จากนั้นก็ ไข่ ชึบแล้วก็โอ้โห99บวกเลยเหรอพี่ มาบานี้ฟับฟับฟับ อย่าเพิ่งมานะเฮ้ย ทำฟาร์มอยู่นะเฮ้ย ก็วางชึบชึบชึบ ชึบชึบ เคยมันดีมากเลยผมวางเกินมา1บล็อกนี่ ใช่ค่ะตอนที่เราเล่นเอาชีวิตรอดเราไม่ได้เน้นสวยงาม หลังๆค่อยเน้นสวยงามเหมือนกันใครจะไม่รู้ โอเคเสร็จแล้วคราวนี้ก็จะไม่ตกแล้วหรือเปล่าวะ โอเคเดี๋ยวเราต้องการดิน โอเคแล้วเราก็ได้เมล็ดซีดมา10 อันแล้วนะผู้ชมนะ ตอนนี้ผมต้องการเตียงมากผมเลยต้องตุนพวกแกะไว้เยอะๆ ตอนนี้ก็ใกล้เช้าของอีกวันแล้วท่านผู้ชม ทิ้งไว้ก่อน ประมาณนี้ทั้งสองแถว แล้วก็ไปตกกากไว้ทำแบบ เงี้ย แล้วก็เงี้ยทำเป็นช่องใส่น้ำ จากนั้นก็ เงี้ยเงี้ยแล้วก็เงี้ย พอไหมเนี่ย10 อัน โอเคแล้วเราก็ต้องการเสียมหรือเปล่าไม่รู้อะไร อ้าว หินจะใช้ขวานขุดบ้าไปแล้วไม่ใช่มนุษย์ โอเค อ้าวตกอีกแล้ว เกือบตก นี่จะเป็น the first ของเรา การเอาชีวิตรอดจริงๆมันนับต่อจากนี้ต่างหาก ว่าลืมไปผมไม่มีน้ำ ผมต้องการเหล็กแต่เหล็กผมเอาไปทำชุดเกราะเสร็จแล้วเนี่ยดิ หมดแล้วเสร็จแล้วอะไรล่ะ นี่แค่ฐานกำลังต้องการอยู่พอดี ตอนนี้ผมจนมาก เอ้ยได้มาโคกระดูก กลับต้องการอยู่พอดีเลย เสร็จปุ๊บก็ อ๋อ ครับ นี่ไง นี่ปึ๊บ ไหนต้นไม้แล้ววะนี่ไง ปลูก ใครได้ไม้มาใช้อีกระยะหนึ่งละ ขุดไป <coughs> ขุดไปซะ
A few moments later.
ได้มากี่วันโอ้เยอะอยู่เยอะอยู่เยอะอยู่ จัดนี่สักหน่อยแล้วกัน เอาประตูมา นี่ไงได้ประตูมาใช้ละ คราวนี้ไม่ต้องเที่ยววางบล็อกปิดอยู่ ที่ขุดตูก็ใกล้จะพังนะ ฟังอะไรล่ะใกล้พังสิ ลิ้นปลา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 เนี่ย
ฟังแล้วกูงงนะมึงรู้ไหมนี่
เอาว่าการเอาชีวิตรอดของ part นี้ก็ขอตัดจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะผู้ชมนะ part หน้าเนี่ยจะเอาชีวิตรอดสุดมันขนาดไหนก็รอชมกันได้เลยครับแล้วก็ที่ผมหายไปนานเนี่ยก็ผมติดติวไปสอบวิชาการใช่ไหม ซึ่งผมได้เจอกับเรื่องที่ไม่คาดฝันและเรื่องที่น่าสยดสยองน่ากลัวมากเลย ถ้าอยากให้ผมเล่าให้ฟังนะ พิมพ์มาเลยว่าเรื่องพิศวง+1โอเค ถ้าใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมนะครับกดติดตามด้วยเฮ้ยโอเคก็ไปแล้วนะครับสวัสดีครับหายตัว เฮ้ยเดี๋ยวนะ นั่นมัน พี่เขียวไอ้ตายเถอะหวะ